ผมบ่ไปเอามอไซค์ไปเพื่อจะไปกินหัวทะเล กินปลาโก้
มาเด้อค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันยากแต่ก็ยากเนี่ยแต่เช้ากินปะนี่นัดมือเขาก่อนไปก่อนโลดนัดมือเขาก่อน
อืมนู่นก็ต้องแอดบ้านเขียวก็เบิ่งแม่ไป
มากินข้าวนำกันจ้า
แอดไปถามตัวเตยก่อนกินข้าวหรือยังโอ้ยอันนี้เอาออกมาว่าสิมักกับมันได้มักกำลังเฮ็ดหยังมักใส่กระปุก
มากินข้าวนำกันค่ะทุกคนซุปเห็ดอืมกินข้าวเหนียวเลยล่ะ
ละแนมยังดีข้าวเหนียวนะ
โอ้ยเมาข้าวเหนียวแล้ว
มันหันไปบรรยากาศเด้ครับรถมาโออาโออาข้าวเหนียวพระเจ้าก็มีจังได้เวฟ
เนี่ยเหนียว
เบย
พยายามมาพอแล้วหุงเพิ่ม
เฮ็ดเป็น
เริ่มเป็นละมันก็เฮ็ดบ่ยากเนาะ
โอ้ยกลับมาจังมักอะไรหรอกเสียพริกไทยเม็ดก่อนพริกไทยป่นก็หมดใส่ก๋วยเตี๋ยวบักโตโนไป
โอ้ยงานรีวิวบ่แม่นง่ายๆเด้ออืมกินกินเสร็จแล้วค่อยไปยืมเงินเฮียเหมียวพันหนึ่งใส่
ยืมโหลดตะเกียบตัวนั้นผมมองให้มันสั่งได้ ยืมบ่อยบ่ได้เด้ เดี๋ยวเครื่องรวน
จมแล้ว
เครื่องสิรวน เก็บเงินได้ในตับอันในกระเป๋า ครบสองหมื่นละ ไปเอาสมุดมาให้ ย้านหลานฉ้อโกงเหรอ <laughs>
บ่มีบ่มี
มันบ่เสียแล้วมาเก็บ แล้วเก็บไปโลด มันเลยใส่ย้อนแล้วล่ะ โอ้ยบักแดงไม่เหี่ยวเหรอ บ่ได้แช่น้ำก่อน แดงผู้ใดมา โอ้อ่อนก็อ่อนคักอีหลีจนขนพันในนี่
อืมนี่มันแซ่บ
ขนยังดำอยู่เลย
มาเด้อค่ะทุกคน แปดคนจน เห็นเขาหน้ากล้องเลย เห็นกระดูก เห็นกระดูกออกไล่ด้วยเนาะ คือหลายเราจุกอีหลีแล้วคนไหน มือสองมือมันมีคนเบิ่งน้อยหน่อย คนคนนี้มันคือคบน้ำเขาได้นานเถอะเด้อ
ฮะ นานอิหยังเพิ่งจะคบ โอ้ยแม่บอกว่าประเดี๋ยวคบกันบ่นานหรอก ไม่รู้อ่ะมันก็เรื่อยๆอะ
มื้อนี้วันอิหยัง
วันอังพุธ วันอังคาร ไม่หรอ
อืม
ไม่ไม่
밥 먹어요
เอาผักคายผักแล้วเบิ่งไป
어, 왜 밥 먹어?
เราเบิ่งแล้ว
ระวังเดี๋ยวนะ
อืมแล้วว่าดีอยู่
아이고, 맛있어?
버섯.
버섯?
네, 맛있어요.
아, 많이 많이 먹어.
<laughs>
버섯 맛없어야지.
맛있어요.
맛있어?
음.
뭔 소리?
Me get up 그냥 계속 인해요.
어, 왜 계속 이래?
계속 해요. 비디오 해 요.
어, 어, 비디오?
네.
왜 비디오에?
สงสัยสิได้เฮ็ดตั้งแต่ช่องนี้แหละช่องนั้นมันคือบ่ขึ้นคือเขา
오, 많이 더워, 씨.
ฟ้าวกินเดี๋ยวสิได้กลับมาเฮ็ดคุณบาทแลนด์อีกเด้
ฝากซื้อเลข ฝันรถมัน ซื้อสิบบาท
차 없어요?
자?
네.
차 있어? 아, 차 많이 없어?
네, 참 많이 없어.
อืมหมกแตงอ่อนดีเถอะวะ ห้องเจ้าของบ่เป็นหอนมา
아우, 더워. 씨.
<laughs> ห่อนมาซั่นวะ
อืม
จะมาเจอแดดเมืองไทยก่อน
많이 더워.
อันโทโย ฮันคุกอันโทโย
더 워. 어이씨, 왜 안 더워? 많이 더워. 어우, 더워, 더워, 더워.
หน้ารถต้องมาตีไอ้ปูไปซั่นเนาะ
รถเขาเวลาข้างบนน่ะมันจะเปิด เปิดออกได้หลังคา
คือเป็น
บ่แม่นเปิดออกบ่คือเบนเด้มันจะเปิดข้างด้านบน
อืม
더워,더워야 돼.
จ้อยจ้อย สูงส่ำเดียวแหละแต่ว่าหนักแค่หกสิบห้า
มันก็เลขกลับกัน
<laughs>
<laughs> แต่รถจอยสิแหละ
ทาลิ้น
뭐요?
ครับ
밥? 밥을 이렇게,
<laughs>
아, 밥 이렇게 안 되지, 아?
มันมีข้าวเหนียวบ้าง
มี มานี่โมโห
많이 많이 먹어.
<laughs>
อ้อเหรอเป็นเนี่ย
어, 아, 배고파지.
배고파요?
아,
아이고, 어떡해.
어, 어떻게, 배고파.
ต้นมะกรูดนี่ขึ้นแล้ว นี่มีอีกใบโทรมากับบ่โทรมาเด็ก นี่ส่งพริกแกงไปให้มัน เฮ็ดขนมเสร็จแล้วส่งพริกแกงไป พริกแกงเผ็ด
아, 야, 야.
아이고 เอาคือกินหลายค่ะบ่
어이구, 맛있어?
<laughs>
많이 많이 먹어. 야, 꼬치 왜 먹어? 꼬치 해야지.
조 금
아, 좋고. 어, 비.
조금
똥
픽 아니요.
비가 아니야?
<laughs>
아, 비가 아니야. 어떡해. 아유, 아유. 야, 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 야. 빨, 빨, 밥 먹어.
โอเคโอเค
새 똥.
네, 파이팅!
예. 네.
สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกัน โอ้ยกินบ่อิ่มเป็นเด้อ
แม่แม่ไปแม่ปิดนะ เอาไม่ได้อาบน้ำ
ยาย ยาย ไก่เขาไปซื้อร้านไหน
เจ้าเขาก็มาขาย
บักแตงผู้ใดคือเหี่ยวแท้ สวัสดีค่ะ มาเนี่ยมากินผักมากินผัก <laughs> มากินข้าวนำกัน อืม
เอาเลขนี่มัน เขาเขียนปกติอันบนตัวเนาะใช่ไม่พอสนุนมันขีดออกที่อันนี้กัน
อืม
มันเฮ็ดอันนี้ก็ได้มันบ่ลบออก
ใส่แมส
เอ้ามันเนี่ยอาบ
นี่ไปตอนนี้จ้ะ
เอาไปตอนนี้ตอนไหนไปตอนไหนล่ะ
ไป
แม่บอกฟ้าวไปน่ะ
ฮะ
ก็แม่บอกฟ้าวเฮ็ดน่ะไปตอนนี้ตัวเนาะ
ไปแม่ที่ไปน้ำ
ก็มาติล่ะ
ถามยายเบิ่งว่าซื้อไก่ร้านใด
โอ้ยหูอยู่
ไก่ที่เขาเอามาเลี้ยงอะนะ
โอ้ย
เออแม่จะเอามา
ไม่ใช่นี่หรอปะ ไม่ใช่นี่แหละคิดว่า <laughs> ไปบอกอยู่หน้าบ้านว่าเขามีเหรอในตลาดน่ะเขาคิดทำแหลกเครื่องใน
เอาร้านใดสิไปรู้ดิเนาะบ่ได้อยู่บ้านตั้งเกือบแปดปี
แม่เยียวไก่มาอันนี้แมันบ่
มาเลี้ยงเพิ่นเฒ่าคง
โอ้ยก็ถ้าสั่นก็เข้าใจถูกอยู่ก็ร้านนั่นล่ะ
ร้านใดก็ร้านนั้น
ร้านทางเข้านั่นน่ะใกล้บ้านใกล้ อันนี้เขา
เดี๋ยวหูอยู่มันบ่ร้านใดบ่
โอ้ยแม่เคยผ่านตา
โอ้ยมาในร้านข่อยเด้ออือไปก่อน
บอกบอกพ่อบอกตัวโน เลขของบนเดอร์เอามาเลยค่ะสวนกาบ้านของตัวโน
โอ้ยลูกแบบมีใบเงี้ย
ไปเถอะไปเถอะ
ก็เดี๋ยวบอกกันตอนเรียน
นี่เหรียญยายเนี่ย เขามาขายข้าวโพดกัน เอาสมมตินะ สมมติเอา